ขอเสียงตบมือต้อนรับแก๊ง Nha Harn บ้านโนนหินแห่ครับ
ซุ่มสู่ก็อย่าลืมสัญญาเด้อว่าเฮาสิเต้น Nha Harn จนอีเดียอีหนึ่งสิมีลูกมีผัวเนี่ย
มันแมนบ่ล่ะสูว่าเฮาสิม่วนกัน Nha Harn กันเทื่อสุดท้ายนี่
จะมีหยังดอก กูมีลูกซื่อๆแหมกูบ่ได้มีผัว
ไปเอากันก็รถอีแตนมาบอกคะแตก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 นี่สิบอก
แต่เรื่องมั่ว Nha Harn นี่ขอได้บ่มันอันตราย
ไม่ได้เป็นตาย่านปานนั้น
ได้บ่
บ่
ไปกันเบิดนี่ละ
มื้อนี้ผมอยากสิมาขอนอนวัดจักสองสามคืนได้บ่ครับหลวงตา
สำรวม
โอเค
เขาต้องกลับแล้วแม่เจ้าของ ในวงบ่มีคนเป่าแคนผู้เพิ่นนำให้กลับไปซ้อมแหม่ ยุพิน สิงโตมันเป็นไผ
เป็นคนเคยรู้จักกัน กูรู้สึกผิดกับสวรรค์
มึงอย่าไปซีเรียสมันหลายผู้ชายมีเป็นล้านคน มันต้องมีจักคนล่ะที่จริงใจกับมึงนะ
มึงเป็นอีหยังยุ่งยาก
ซุ่มข่อยสิเต้น Nha Harn
ตายตายตาย ตายตายตายซุ่มเดาซุ่มเสยลุกขึ้นมาเต้นเลยค่ะ ไปเงืดหยังหลายแค่ผู้ใส่มัน
ให้เขาเลือกเฮ็ดในสิ่งที่ฮักกับอยู่กับคนที่เขาฮักเขาก็เลือกอย่างหลังเด้
แต่หัวใจเฮาบ่เคยเปลี่ยนเลยเด้
แล้วมาม่วน Nha Harn
เสียงห้องก็ว่าแม่นเสียงสนี่หาผัว เอ้ากูก็บ่มีผัวกูก็ห้องหาธรรมดาตัวเนาะ